ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
น้องแสตมป์นางเอกค่ายโตเกียวมิวสิคที่ผ่านการออดิชั่นเหมาะสมอย่างยิ่งทั้งรูปสมบัติคุณสมบัติและน้ำเสียง ใกล้จะได้ไปอัดซิงเกิลใหม่แล้วนะคะ รอดันคลิปให้น้องแสตมป์ประสบผลสำเร็จ ดังปังปังทะลุฟ้าเป็นเดอะสตาร์ของเมืองไทยให้ได้นะคะ
โสดอยู่ในโหมดบ่มีไผย้อนว่าฮัก ผู้ใดก็พ้อแต่ผัวเขา อกหักจนหัวใจ พังยาวกำอิหยังของเฮาจึงพ้อแต่คนขี้ตั๋ว มักผู้ใดก็ถืกแต่ผัวเขาวาสนาเป็นตารู้ตน คือพ้อแต่คนบ่โสดเถอะน้อจ้า หน้าตาก็พอเบิ่งได้อยู่บ่ได้ผู้ให้ปานใดเดล่ะมื้อใดน้อฟ้าสิส่งเนื้อคู่มาจากเธอ ไผโสดสนิทสะกิดมาแน่น้องพร้อมสิยกใจให้ ขอแค่โสดและจริงใจก็พอ โสดตอนเมียบ่อยู่พอแล้วน้องบ่อยากพ้อมานแต่ผัวเขาแท้น้อชีวิต ไผโสดสนิทสะกิดมาแน่น้องพร้อมสิยกใจให้ ขอแค่โสดและจริงใจก็พอ
โสดโสดอยู่ในโหมดบ่มีไผ
โสดตอนเมียบ่อยู่พอแล้วน้องบ่อยากพ้อ
ญ้อนว่าฮัก ผู้ใดก็พ้อแต่ผัวเขา
มานแต่ผัวเขาแท้น้อ
อกหัก
ชีวิตจนหัวใจ พังยาวกำเอียงของเฮาจึงพ้อแต่คน
ฝากไว้ด้วยนะคะ เพลงใหม่ ของหนูนะคะ
ขี้ตั
ที่จะอัดในวันที่
ว
ยี่สิบสามนี้นะคะหมานแต่ผัวเขานะคะฝากไว้ด้วย
มักผู้ใดก็ถืกแต่ผัวเขาวาสนาเป็นตารู้ตน คือพ้อแต่คนบ่โสดเถอะน้อจ้า หน้าตาก็พอเบิ่งได้อยู่บ่ได้ผู้ให้ปานใดเดล่ะมื้อใดน้อฟ้าสิส่งเนื้อคู่มาจากเธอ ไผโสดสนิทสะกิดมาแน่น้องพร้อมสิยกใจให้ ขอแค่โสดและจริงใจก็พอ โสดตอนเมียบ่อยู่พอแล้วน้องบ่อยากพ้อมานแต่ผัวเขาแท้น้อชีวิต ไผโสดสนิทสะกิดมาแน่น้องพร้อมสิยกใจให้ ขอแค่โสดและจริงใจก็พอ โสดตอนเมียบ่อยู่พอแล้วน้องบ่อยากพ้อมานแต่ผัวเขาแท้น้อชีวิต